สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนำทางนะครับนะ ส่วนคลิปนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปที่ เราจะมาดูกันว่า ทำไมไม้ถึงไม่ยอมโตนะครับ ไม้โตช้านะครับนะ หรือว่า ไม้ มีปัญหานะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ พวกระบบรากนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับนะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ไปดูกันครับผม ครับผม ปัญหาหลักๆเลยนะครับนะสำหรับไม้ที่ไม่ยอมโต หรือว่าโตช้านะครับนะ หรือว่าไม่โตเลยนะครับ ก็จะมีปัจจัยอยู่แค่สามปัจจัยเท่านั้นนะครับนะสามปัจจัยเท่านั้นนะครับนะ ปัจจัยแรกเลยนะครับนะที่เจอบ่อยที่สุดก็คือนะครับ ไม้ ยัง ไม่ทรงตัวนะครับนะไม้ยังไม่ทรงตัวก็คือไม้ที่ เขามีการฟื้นตัว ฟื้นตัวยังไม่เต็มที่นะครับนะพอฟื้นตัวไม่เต็มที่ปุ๊บเนี่ยเราไปเร่งเข้าเกินไปนะไปเร่งเข้าเกินไปก็คือนะอัดปุ๋ยบ้างนะครับนะแล้วก็ เอาเข้าไปอยู่ในสภาพที่มันไม่เหมาะสมบ้างตัวนี้นะครับนะไม้ก็จะต้องเริ่มปรับสภาพใหม่นะในแต่ละพื้นที่ปรับสภาพใหม่เรื่อยๆนะครับนะซึ่ง ก็จะไม่โตเหมือนกันนะก็จะไม่โตเหมือนกันไม้ตัวนี้นะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งก็คือศัตรูของพืช นะศัตรูของพืชตัวนี้จะเป็นตัวที่ เอ่อ เป็นตัวสำคัญที่สุดเลยนะเป็นตัวสำคัญที่สุดเลยนะครับนะไม้สามารถที่จะไม่โตไม่พอ สามารถที่จะตายได้นะสามารถที่จะตายได้ยุบทั้งกอนะครับนะอ่ะเรามาดูปัจจัยอ่าปัจจัยที่สามก็คือไม้จำศีลหรือไม้ทรุดตัวลงไปเพื่อจะจำศีลนะครับนะเพื่อจะเปลี่ยนฤดูกาลใหม่นะครับตัวนี้นะมีสามปัจจัย มีอยู่แค่สามปัจจัยเรามาดูปัจจัยแรกฮะ ปัจจัยแรกนั้นนะครับนะ ยกตัวอย่างไม้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะครับนะนี่นะ นี่ฮะ นี่นะครับ ไม้ตัวนี้ดูลักษณะรวมๆแล้วนะครับนะ แค่ต้นแม่ก็ก็ไม่ไหวแล้วนะแค่ต้นแม่ก็ไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีต้นลูกขึ้นมาอีกสามต้นนะมีต้นลูกขึ้นมาอีกสามต้น ก็เลยกลายเป็นภาระนะภาระเยอะพอสมควรนะครับนะตัวนี้นะถ้าสารอาหารไม่ สารอาหารในหัว สะสมไม่เพียงพอจริงๆไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ถึงขนาดนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าภาระเยอะเกินไปตัวนี้นะครับนะซึ่งสอดคล้องกันกับไม้ไม่พร้อมนะไม่พร้อมที่กำลังจะโตนะครับตัวนี้นะข้อแรกเลยเรามาดูกันนะเรามาลื้อดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะ ข้างในเขาเป็นอะไร ไม่อ่ะมีรากนะมีรากอยู่แต่ว่ามีรากน้อยมากนะ นะครับเดี๋ยวเราลื้อดูข้างในเลย อ่าแทบจะไม่มีรากด้วยซ้ำนะแทบจะไม่มีรากด้วยซ้ำนะ นะครับดู นี่นะครับ ก็ อ่ะนี่ตัวนี้หลุดมาแล้วนะลูกเขาหลุดมาแล้วนะนี่นะ ลูกเขาหลุดมาแล้ว ก็ดูดูแล้วว่าเหมือนไม้ตัวนี้ก็จะ อ่าหัวสมบูรณ์นะหัวสมบูรณ์นะครับนะหัวก็สมบูรณ์อยู่นะครับนะการสะสมสารอาหารอะไรในหัวก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าหนึ่งหัวเขา เขาใหญ่อยู่พอสมควรนะอ่ามีใหญ่ก็คือความใหญ่เนี่ยเราวัดจาก ขนาดของต้นกับหัวเนี่ย balance กันนะสมดุลกันก็คือ balance กันนะครับนะตัวนี้นะก็ถือว่าโอเคอยู่ไม้ในกอนี้แต่ว่ามีลูกเยอะเกินไป นะลักษณะของเขาคือเขามีลูกเยอะเกินไปนะซึ่ง ใน ในสภาพตอนที่เขาที่ต้นแม่เป็นอยู่เนี่ย ไม่ไม่สมควรที่จะมีลูกนะถ้าเขามีลูกเนี่ยเขาจะ ต้นลูกเนี่ยจะดึงสารอาหารจากต้นแม่ไปใช้เยอะเกินไป ก็เลยทำให้ต้นแม่เนี่ยไม่โตนะครับนะทำให้ต้นแม่ไม่โตนะครับตัวนี้นะ ก็วิธีการแก้ไขตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับนะรื้อแล้วก็เอาลูกออก นะรื้อแล้วก็เอาลูกเข้าออก พอเอาลูกเข้าออกเสร็จแล้วปุ๊บตัวนี้เราจะลงปลูกในกระถางเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปสร้างรากใหม่ก่อนก็ได้นะครับในวิธีการสร้างรากใหม่ผมเคยทำไปคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังๆเดี๋ยวเราจะมา อาบอกกันอีกทีนึงว่าวิธีการสร้างรากใหม่สร้างยังไงนะครับนะสร้างยังไงเดี๋ยวรู้ได้ยังไงว่ารากใหม่เขาขึ้นมาแล้วนะครับนะ นี่นะนี่ก็คือโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รื้อดูนะหลังจากนี้ไปเขาก็จะสละใบทั้งหมด ก็เหมือนว่าไม้พร้อมที่จะกำลังจะจำศีลแล้วล่ะตัวนี้นะพร้อมที่จะจำศีลแต่ว่าปัญหาคือเขาห่วงลูกเขาเขาก็เลยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมสละใบสักทีนะเขาห่วงลูกเขาเขากลัวว่าลูกเขาจะไม่โตนะครับตัวนี้นะ วิธีการแก้ไขอันอันดับแรกเลยถ้าไม้เป็นลักษณะนี้คือเอาลูกออกก่อนนะหลังจากเราเอาลูกออกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เหมือนว่าเราบังคับให้เขาจำศีลเลยนะบังคับให้เขาจำศีลไปเลยนะครับนะตัวนี้นะนี่นะครับ นี่ข้อแรกเลยนะครับนะคือไม้ไม่พร้อมที่จะโตนะแล้วก็มีภาระเยอะเกินไปนะครับ อ่ะมาดูตัวที่สอง นะ ตัวที่สองตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับนะศัตรูพืช ศัตรูของพืชนะตัวนี้นะนะครับนะสิศัตรูของพืชนะครับนะซึ่งศัตรูของพืชนั้นก็จะมีอยู่ มีอยู่สองแบบนะมีอยู่สองแบบนะครับนะ มีหนึ่งพวกไร นะพวกไรแดงนะพวกเพี้ยต่างๆนะครับนะนี่พวกไรแดงพวกเพี้ยต่างๆนะครับนะนี่จะทำให้หัวฝ่อนะนี่นะฮะ นี่นะฮะ นะพวกนี้กำจัดได้ง่ายๆนะกำจัดได้ง่ายๆนะครับไม่ยากก็ใช้พวกอ่า พวกยากำจัดนะหรือว่าสารขับไล่อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเหมือนว่าจะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร ที่ยังหาไม่ได้ก็ ที่สวนของเกษตรก้าวนําทางมีนะครับนะมีผงกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงกำจัดมดกำจัดอะไรให้นะครับตัวนี้นะครับนะมีนะท่านใดมีปัญหานะครับก็ติดต่อมาได้นะครับในเฟซของเกษตรก้าวนําทางเลยตัวนี้นะครับนะนะแก้ปัญหาได้นะครับตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะใช้วิธีจากธรรมชาตินะครับนะก็มีอยู่นะวิธีจากธรรมชาติก็มีอยู่แต่มันอาจจะ ล่าช้าเกินไปอาจจะไม่ทันนะอาจจะทำให้ไม้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตายไปซะก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องตัวนี้ถ้าเป็นแล้วต้องเร่งด่วนเลยนะครับนะต้องเร่งด่วนเลยนะครับนี่ลักษณะตัวนี้กอใหญ่เป็นพุ่มใหญ่ด้วยนะ ไม้ตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ต้นเองอืมเนี่ยเห็นไหมเหลือแค่ไม่กี่ต้นเองแล้วตอนนี้รากไม่มีเลยฮะ นี่นะรากไม่มีเลยเหมือนว่าเขาจะสร้างรากใหม่ขึ้นมานะนี่นะเหมือนเหมือนจะมีรากใหม่ขึ้นมาแต่ก็ ดูสภาพแล้วน่าจะไม่ไหวนะจะพ้นฤดูกาลนี้ไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นนะครับนะตัวนี้เป็นปัญหามากเลยเนี่ยเป็นปัญหามากเลยนะครับนะศัตรูศัตรูของเขาก็จะมีฮะ หนึ่งไรแดง ไรแดงพวกนี้จะกัดกินพวกตรงก้านนะตรงก้านของของบอนสีนะครับนะแล้วก็จะดูดพวกน้ำน้ำเลี้ยง นะน้ำเลี้ยงมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นน้ำน้ำหวานอะดูดเป็นน้ำหวานนะ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยู่นานเกินไปตัวนี้ก็จะกัดกินไปเรื่อยๆสร้างลูกสร้าง ออกลูกออกอะไรมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็จะกัดกินไปเรื่อยๆตรงนี้ ก็เลยจะกลายเป็น อ่าไม่ช้าไม้กอนี้ก็จะ ยุบลงไปแล้วก็จะตายไปนะตัวนี้นะครับนะถ้าเราไม่รื้อเอาไม่ไม่เอามาอ่าเขาเรียกว่าไม่ไม่เอามาปรับปรุง ก็จะทำให้เราสูญเสียไม้กอนี้ไปนะครับนะวิธีการแก้ไขก็บอกไปเบื้องต้นแล้วก็คือการกำจัด ตัวศัตรูพืชก่อนนะครับนะกำจัดตัวศัตรูพืชก่อนแล้วส่วนที่เหลือพวกนี้เราก็เอาไปฟื้นฟูใหม่นะไปฟื้นฟูใหม่ท่านใดจะเอาไปลงกระถางเลยก็ได้นะครับนะเอาไปลงกระถางเลยก็ได้หรือว่าจะเอาไป สร้างรากใหม่ก่อนแล้วค่อยเอาไปลงกระถางนะครับนะตัวนี้นะ อีกอันหนึ่งก็คือ ไม้จำศีลนะครับนะไม้จำศีล วิธีการสังเกตง่ายๆเลยไม้จำศีลนี้นะครับนะ ไม้จำศีลไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไม้แต่ว่าไม้เขาจะ ถึงเวลาเขาครบรอบเขาค่อยจะจำศีลนะครับตัวนี้นะครับนะจำศีลซึ่งการจำศีลของไม้ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะต้องถึงฤดูหนาวนะถึงฤดูที่ไม้เขาจะต้องจำศีลไม่ได้เกี่ยวเลยฮะไม่เกี่ยวเลยนะครับนะเพราะว่าหนึ่งนะครับนะไม้ที่เราทำจำนวนบางครั้ง ไม่ได้ครบรอบปี คือเราทำจำนวนมามันไม่ได้ครบรอบปีอะนะครับนะถึงเวลา ถึงเวลาครบรอบปีอาจจะไม่ใช่ช่วงฤดูหนาวฤดูที่ไม้จำศีลทั่วไป ก็ได้นะครับนะเขาอาจจะ สละไปก่อนก่อนหน้านั้นก็ได้นะซึ่งจะมีทุกเดือน ถ้าเกิดว่าท่านใดมีไม้เยอะๆจะมีทุกเดือนไม้จะต้องจำศีลทุกเดือนอาจจะไม่ได้เป็นกระถางเดียวกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงระยะเวลาที่จำศีลจริงๆนั้นก็จะเป็นช่วงช่วงฤดูหนาวนะช่วงฤดูหนาวก็จะจำศีลแบบเยอะพอสมควรนะครับนะตัวนี้ก็จะพร้อมๆกันนะครับนะแต่ว่า นอกฤดูก็จะปะปลายนะปะปลายนะครับนะซึ่งมีโอกาสนะครับนะให้ดูสังเกตดูได้เลยว่าไม้จำศีลหรือไม่จำศีลไม้จะทิ้งหัวนะแล้วหัวก็จะแข็งมากไม่มีการสละ ไม่มีการหัวเขาจะไม่มีเขาเรียกว่าชำรุดอะนะไม่ชำรุดนะแล้วเขี้ยวเขาจะออกมาเยอะพอสมควรนี่ นะเขี้ยวเขาจะออกมาเยอะพอสมควรอันเนี้ยลักษณะนี้ก็คือไม้จำศีลแล้วรากก็จะไม่มีเลย ไม่มีการสร้างรากใหม่นะไม่มีการสร้างรากใหม่ก็คือว่าไม้จำศีลนะครับนะนะฮะเพราะว่าสละรากเก่าไปให้หมดแล้วนะหมดแล้วก็คือเหลือจากนี้ก็จะประมาณอีกเดือนหรือสองเดือนเขาถึงจะเริ่มสร้างรากใหม่แล้วก็จะงอกเป็นต้นขึ้นมาอีกใหม่นะตรงนี้นะนะครับขึ้นอยู่ระยะเวลาที่เขาจะจำศีล เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดให้เขาได้ว่าเขาจะต้องจำศีลประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็พอนะอะไรไม่ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย่นระยะเวลาให้เขาไม่จำศีลได้นาน ได้โดยการรื้อออกมาแล้วก็สร้างรากใหม่ นะสร้างรากใหม่นะครับ นะถ้าเราสร้างรากใหม่แล้วเราสามารถที่จะเอาไปลงกระถางได้เลยตัวนี้นะครับนะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนว่าวิธีการสร้างรากใหม่จะทำยังไงนะครับนะตอนนี้เรารู้วิธีการว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแล้วนะครับนะแล้วมีอีกปัญหาหนึ่งสำคัญที่สุดเลยปัญหานี้นะครับนะ ก็คือ เชื้อรา ก็คือเชื้อราฮะนะครับนะเชื้อรา เชื้อรานั้นมาจากไหน อ่ะเชื้อรานั้นมาจากไหนนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเชื้อรามาจากไหน นี่ นี่ลักษณะรากที่เป็นเชื้อราก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราดูดูเผินๆก็เหมือนว่ามันจะเกิดจากเชื้อราถูกต้องไหมเป็นเชื้อราคือคือวัสดุปลูกเราไม่สะอาดนะก็เลยกลายเป็นเกิดเชื้อราเกิดขึ้นนะเพื่อทำลายรากตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราดูจริงๆแล้วเจาะจงลงไปแล้วนะ มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติทั่วไปนะเชื้อราตัวนี้นะครับนะเชื้อราตัวนี้ไม่ได้เกิดจากอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเกิดแต่ปกติมันไม่ใช่นะครับนะตัวเนี้ยมันจะมีตัวอยู่นะมันจะมีตัวอยู่มันจะเป็นคล้ายๆกับเพี้ยแป้ง นะคล้ายๆกับเพี้ยแป้งหรือว่าอ่าไรแป้งนะครับนะแต่ว่าแต่ว่าไรตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไรขาว ไรจะมีอยู่สามชนิดนะจะมีไรแดงไรเขียวและก็ไรขาวนะครับนะไรขาวเนี่ยอันตรายที่สุด ไรแดงเนี่ยเวลาเขาจับต้นต้นไม้เนี่ยเราจะเห็นตัวตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนเรามาส่องเราจะเห็นตัวแต่ถ้าเกิดว่า ไรขาวเนี่ย จะไม่ขึ้นมาให้เราเห็นตัวเลย แล้วจะกัดกินพวกช่วงล่างของของพืช คือกัดกินรากเลยของพืชนะครับนะตัวนี้นะนี่นะนี่นะที่เราเห็นเป็นขาวๆแบบนี้ อะไรรู้ไหมฮะ ตัวที่เขาโตแล้วเต็มที่แล้วเขาแก่แล้วตอนนี้ เขาจะกลายเป็นอ่าเป็นตัวแม่แล้ว เขาก็เลยต้องสลัด อ่าแป้งที่ว่าติดตัวเขาอะนะสลัดแป้งที่ติดตัวเขาออก เพื่อจะไปเป็นดักแด้แล้วก็เป็นตัวแม่ขึ้นมาแล้วก็มาไข่ต่อแล้วก็ เจริญเติบโตไปนะครับนะตัวนี้นะแต่ว่าไอ้แป้งตัวที่เขาสลัดเนี่ย มันสามารถที่จะ สะสมพวก เชื้อราได้ นะสะสมพวกพวกเชื้อราได้ตัวนี้นะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนะส่วนระยะที่เขาทิ้งทิ้งทิ้งอ่าทิ้งแป้งของเขาเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากินนะระยะที่เขากัดกินอยู่ในบริเวณนี้แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีกรดเยอะพอสมควร มีกรดก็คือเกิดมาจากฉี่นะฉี่ของเขานะฮะฉี่ของเขายิ่งมีเยอะในกระถางนี้ก็ยิ่งยิ่งมีกรดเยอะ นะกรดนั้น ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดูถ้ากรดเยอะเกินไปกรดพวกนี้จะเป็นตัวกัด กัดกร่อนย่อยสลายทุกอย่างที่ขวางหน้าถูกต้องไหมฮะ แล้ว พวกวัสดุปลูกตัวนี้มันกัดกร่อนได้มันไม่มีปัญหาแต่พวกรากพืชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะนะมันไม่สามารถที่จะนี่ได้นะถ้ามันกัดก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยส่งผลต่อต้นพืชแน่นอนเลยตัวนี้นะเพราะว่าหนึ่งรากไม่สามารถที่จะลำเลียงอาหารได้ นะครับ รากไม่สามารถที่จะลำเลียงอาหารได้ไม่สามารถที่จะดูดซึมอาหารได้ไม่สามารถที่จะทำไงให้เจริญเติบโตได้เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นภาระของอะไรนะฮะ เป็นหนักอยู่ที่ตรงสารอาหารอยู่ที่เรามันสะสมอยู่ตรงหัวนะจะหนักอยู่ตรงนั้นนะครับนะ ถ้าเกิดยิ่งอยู่นาน นะสารอาหารก็ยิ่งจะหมดเยอะ แล้วไม้มีโอกาสฟื้นตัว มีโอกาสฟื้นตัวได้ได้น้อยที่สุดนะมีโอกาสน้อยที่สุดที่จะฟื้นตัวนะครับตัวนี้นะยิ่งปล่อยไว้นานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมรื้อดูก่อน วิธีการรื้อก็ไม่ยากคว่ำกระถางดูถ้ามีอย่างนี้เราก็เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกไปเลย แต่ถ้ารื้อแล้ว รากยังสดยังใหม่อยู่ยังขาวอยู่สะอาดอยู่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบรากแล้วก็กลับขึ้นไปกลับไปใส่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลี้ยงต่อได้นะครับนะตัวนี้นะวิธีการเช็คก็ไม่ยากฮะก็คือคว่ำกระถางดูนะแต่ตัวนี้ลักษณะน่าจะเยอะแล้วนะปัญหาเยอะพอสมควรอันนี้เป็น อ่าเป็นตัวที่ผมเจาะจงที่จะเอามาทำคลิปนะนะครับนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่นี่ในการแก้ปัญหาตัวนี้ก็คือจิ๊บจิ๊บนะขี้ปะติ๋วนะครับ <laughs> แต่สำหรับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ศึกษาตัวนี้เราไม่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้เราอาจจะแก้ปัญหา ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรอยู่นะครับนะนี่นะ ตัวนี้สามารถแพร่กระจายได้ พอมันเกิดเป็นเชื้อราปุ๊บเนี่ยสามารถแพร่กระจายไปหากระถางอื่นได้นะครับนะตัวนี้นะเพราะฉะนั้น มันไม่สามารถที่จะบังคับให้มันไม่เกิดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะหยุดยั้งมันได้แค่นั้นเองนะครับนะตัวนี้แก้ไขได้แต่ไม่สามารถที่จะบังคับไม่ให้มันเกิดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะพวกนี้มันอยู่กับพืชมานานแล้ว อยู่มานานกว่าเราจะมารู้ด้วยซ้ำนะครับนะที่จริงกระถางที่มันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย ที่เราคว่ำดูแล้วมันไม่เป็นอ่ะอย่าคิดว่ามันไม่มีนะมันมีแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นเฉยๆนะครับนะอ่าตัวเนี้ย อันตรายกว่าพวกไรแดงไรเขียวเนี่ยไรขาวเนี่ยอันตรายที่สุดเลยนะครับนะที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะกัดกินช่วงรากของของพืชนะทำลายระบบรากเลยนะครับนะทำลายระบบรากเลยนะครับนะถ้าเกิดแบบนี้แล้วเราไปใส่ปุ๋ยซ้ำเนี่ยเรียบร้อยเลยตัวนี้เน่าหมดเลยนะเพราะปุ๋ยมีความเค็มความเค็มเนี่ยจะมาจะมาทำปฏิกิริยากับกรด กรดที่มันอยู่ข้างในนี้นะสารของฉี่ของไอตัวแมลงเนี่ยแล้วก็จะทำปฏิกิริยาให้กับกรดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วก็จะเกิดการกัดกร่อนนะกัดกร่อนอยู่ตรงนี้นะซึ่งเป็นอันตรายต่อถ้ารากตัวนี้ไม่เป็นไรสละไปหมดแล้วไม่เป็นไรขอให้มีหัวอยู่นะหัวสามารถที่จะมาฟื้นฟูได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันก่อนรากตัวนี้จนหมดแล้วมันขึ้นไปจนถึงหัวนะก็แสดงว่าสุดยอดแล้วนะ นะเลี้ยงไม่โตนะครับเลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไม่โตรอจะรอแต่จะตายอย่างเดียวนะครับนะตัวนี้นะอ่ะ ได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับนะปัญหาที่เกิดจากตัวนี้สำคัญที่สุดนะที่ผมยกตัวอย่างมาที่สำคัญนะเอาตัวสำคัญเท่านั้นนะครับนะตัวอย่างอื่นปัจจัยอย่างอื่นไม่มีปัญหาปัจจัยอย่างอื่นก็จะมีที่มันไม่โตใบไหม้อะไรพวกนี้ก็จะเกิดจากแสงแดด นะ สภาพแวดล้อมตรงที่เขาอยู่ไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตอันนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนสถานที่ให้เขาได้นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะไปเจอจุดที่เหมาะสมวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากฮะสมมุติว่า สองอาทิตย์นี้เราเปลี่ยนไว้ไว้ตรงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วแล้วหลอดใหม่ขึ้นมากลางแบบ ใบไม่มีตำหนิเลย แล้วหลังจากนั้นไปอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็แทงยอดหลอดใหม่ออกมาอีกหลอดหนึ่งก็แสดงว่าตรงนั้นเหมาะสมที่เขาจะอยู่นะแล้วใบเก่า ไม่ไหม้นะใบเก่าเขาจะไม่สละไปนะครับนะก็แสดงว่าไม้กระถางนี้ชอบจุดนั้นบริเวณนั้นแต่ถ้าเราไปตั้งแล้วปุ๊บเนี่ยยังยังสละใบอยู่ยังยังไหม้อยู่แล้วก็ หลอดยังไม่ทันขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าผ่านไปสองอาทิตย์แล้วควรจะเปลี่ยน ย้ายไปอีกที่นึงคิดว่าเราคิดที่ไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันเป็นที่ที่เหมาะสมกับเขา ให้คิดเอานะให้คิดเอานะครับนะนะฮะให้เราไปยืนอยู่ตรงกลางแดด แล้วถ้าเกิดบอกถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันร้อน แล้วเราคิดว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน เพื่อให้เพื่อมันจะให้เพื่อจะให้เราอะหายร้อนได้ให้เราคิดแบบนี้นะให้เราคิดแบบนี้เอาตัวเราไปคิดแทนเขา แล้วแล้วย้ายไปประมาณสัก สองสาม จุดเดี๋ยวมันจะเจอฮะจุดโฟกัสของมันจะมีอยู่ตรงนั้นแหละนะครับนะผมเคยทำแล้วนะครับนะเคยทำแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนที่จะสร้างรากใหม่ นะสร้างรากใหม่เมื่อเราเจอปัญหาแล้วเรารื้อกระถางหมดแล้วเราจะสร้างรากใหม่ใช่ไหมไม่ยากเลยฮะไม่ยากเลยนะครับนะอ่ะนะครับอันแรกเลย มีคัตเตอร์ สมมติว่าเรามาเจอรากที่ที่เขายังสละไม่หมดอะนะลักษณะรากเป็นอย่างเงี้ยที่สละยังไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถใช้มีดคัตเตอร์ตัวนี้สะกิดรากตัวนี้ออกให้หมดเลยนะให้สะกิดรากเก่าตัวนี้ออกให้หมดเลย นี่นะตัดออกให้หมดรากเก่านะครับนะไม่ต้องให้เหลือไว้เพราะว่าตอนนี้เราจะสร้างรากใหม่เราไม่ต้องการรากเก่าเพราะรากเก่าบางทีมันมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่านะมีเชื้อโรคมีเชื้อราอยู่นะครับนะเนี่ยนะครับนะเราสะกิดออกให้หมดนะนะนี่คือผมเทสให้เป็นตัวอย่างเฉยเนี่ยเราสะกิดออกให้หมดหลังจากเราสะกิดรากเก่าออกหมดแล้วให้เหลือแต่หัวเนี่ยแล้วเราก็ฉีดน้ำล้างนะล้างนะครับนะล้างให้สะอาดเลย นะครับล้างให้สะอาดเลยล้าง จน ไม่ให้มีดินเหลือนะไม่ให้มีดินเหลืออยู่ติดกับหัวเลยนะครับนะให้เป็นหัวแบบขาวสะอาดเลยตัวนี้นะครับนะนี่นะนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับหลังจากนั้น นี่เลย นี่นะ วัสดุของเรานะแก้วกาแฟหรือแก้วพวกน้ำชาน้ำดื่มทุกอย่างอะไรที่ว่าเราไปกินมาแล้วก็แก้วตัวเนี้ยเราไม่สามารถที่จะกินตามน้ำชาไปได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้อย่าเอาไปทิ้งนะฮะตัวนี้อย่าไปทิ้งนะแก้วแบบนี้ใช้ได้นานพอสมควรใช้ได้เป็นสิบปียี่สิบปีเลยแก้วตัวนี้ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะสี่ปีแล้วนะแก้วใบนี้นะสี่ปีแล้วดูโลโก้แพนด้าจนจะหมดไปแล้วนะนี่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่รั่วเนี่ยใช้ได้เลยนะครับนะวิธีการใช้ก็ไม่ยากฮะ เอาหัวตัวเนี้ยหัวที่เราสะกิดแล้วล้างแล้วทุกอย่างแล้วทุกอย่างหมดแล้ว เอาลงไปใส่ข้างในนี้ ลงไปใส่ข้างในนี้แบบนี้ นะครับแบบนี้ มีกี่หัวใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไปทุกหัวเลยเอาใส่เข้าไปนะครับนะใส่เข้าไปแล้วใช้ อ่าหรือว่าเราจะเอาแค่นี้ก็ได้หรือว่าท่านใดจะใช้ไม้ค้ำไว้ก็ได้เมื่อไม่ให้ใบเขาโยกเยกไปไหนนะนะครับนะอ่าลักษณะนี้ แล้วหลังจากนั้นใช้น้ำเทลงไปนะครับ เอาน้ำมานะเอาน้ำมา นี่นะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว เหมือนว่าผมจะไป ถูกใส่กล้องใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะนะ อ่านี่พอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บนะครับนะได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย เราเทน้ำลงไป อ่ะเทน้ำลงไป อ่ะเทน้ำลงไป เทให้ อ่าให้อยู่ประมาณนี้ ให้กะเอาอย่าให้ท่วมนะอย่าให้ท่วมนะฮะเราอย่าให้ท่วมนี่นะอย่าให้ท่วมที่จริงแล้วเราต้องล้างก่อนนะ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับนะแต่ตัวนี้มันจะเสียเวลาเกินไปนะครับนะท่านผู้ชมก็ได้จะรู้อยู่ถ้าเวลาล้างเราต้องล้างให้สะอาดสะกิดรากเก่าออกให้หมดแล้วก็ล้างให้สะอาดให้เหลือแต่หัวโคโลเลยนะตามภาษาอีสานเขาบอกว่าเหลือแต่หัวโคโลนะครับอืมนะครับนะแล้วก็เอามาใส่ไว้อย่างเงี้ยเนี่ยใส่อย่างนี้แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในร่ม ตั้งไว้ในร่ม ที่มีแสงส่องถึง ไม่ใช่ไปตั้งไว้กลางแดดนะไม่ได้นะเอาไปตั้งไว้ในร่มที่มีแสงส่องถึงรอจนราก ใหม่เขาออกมาน่ะรอจนรากใหม่เขาออกมาแล้วรากใหม่ออกมาจนยาวแล้วแล้วรากเขาจะกลายเป็นสีเขียว หรือว่าไม่เป็นสีเขียวก็จะเหมือนรากเขาแก่แล้วอะนะเราให้สังเกตดูก็ได้นะรากใหม่มันจะเป็นอ่อนๆ ขาวๆนะขาวๆเลย นะแต่รากใหม่ที่มันออกมายาวพอสมควรตรงโคนเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเริ่มเปลี่ยนสีก็แสดงว่ารากเขาเริ่มแก่แล้ว หลังจากนั้น พอรากแก่แล้วเราก็ ย้ายจากหัวนี้ไปลงกระถางปลูกได้เลย นะไปลงกระถางปลูกได้เลยแล้วก็เริ่มสร้างต้นสร้างกอแตกยอดใหม่ได้เลยตัวนี้นะครับนะใช้เวลาแบบนี้ หัวตัวนี้จะไม่ได้สูญเสียอะไรเลยนะครับนะตัวนี้ก็ยังจะอยู่กับเราไปอีกนานเนี่ยวิธีการถนอมหัวบอนน่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะนะฮะนี่วิธีการทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับนะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วไอตัวที่เขาจำศีลก็เหมือนกันตัวที่เขาจำศีลเนี่ยก็เหมือนกันทำแบบเดียวกันฮะล้างล้างออกให้หมดเพราะว่าตัวจำศีลเนี่ยส่วนมากแล้วรากเขาจะหายไปหมดแล้ว ใช้วิธีการล้างซะเนี่ยดินเอาออกให้หมดเลยแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้เหมือนกันนะแช่น้ำไว้เหมือนกันวิธีการใส่น้ำก็ใส่ให้มันท่วมประมาณเนี้ย ประมาณเลยครึ่งออกไปอ่ะสมมติว่าอย่างหัวเนี่ยเขาคิดเขาเขารวมรวมเนี่ยมันเป็นห้าส่วนใส่น้ำไปสามส่วนเหลือสองส่วนให้มันมีอากาศนะเหลือสองส่วนให้มันมีอากาศถ้าเกิดว่าหัวลักษณะเนี่ยเราอยากเราก็ไม่ต้องไปใช้เป็นเป็นแก้วกาแฟก็ได้เราใช้เป็นขวดนะ เพราะว่าขวดขวดน้ำโค้กเนี่ยมันจะมีตรงตูดเนี่ยมันจะเป็นเป็นร่อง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 เวลาเราเอาตัวนี้ไปวางเนี่ยมันจะลงร่องพอดีปุ๊บเลยนะลงร่องพอดีเลยนะครับนะตัวนี้นะนะสำหรับหัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีอะไรมายึดได้เพราะฉะนั้นเราต้องหาภาชนะที่มันมันสามารถที่เป็นร่องที่เราจะเอาลงไปแล้วมันจะอยู่เลยอะนะมันอยู่เลยนะครับนะเพราะว่า ในในขวดน้ำโค้กเนี่ยตรงเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูกันแล้วกันนะ อ่ะ รีบไปตัดไปเลยนะตัดไม่สวยด้วย <laughs> อยากให้เห็นไงครับนะนี่ตรงตูดของน้ำโค้กเนี่ยจะเป็นขวดใหญ่ขวดเล็ก ก็ช่างแล้วมันจะมีร่องตรงนี้จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะมีทั้งหมดห้าแฉกเลยตรงนี้นะครับนะซึ่งเราจะใส่ได้ทั้งหมดห้าหัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นขวดเล็กเนี่ยเราอาจจะใส่ได้แค่หัวหรือสองหัวเท่านั้นเพราะว่า ขนาดมันเล็กเกินไปนะขนาดมันเล็กเกินไปให้แนะนำใช้ขวดใหญ่นะขวดใหญ่นะนะครับนะวิธีการ เอาไหนอ่ะอ๋อนี่หัวอยู่ตรงนี้ นะวิธีการก็คือเอาหัวตัวนี้ใส่ลงไป เพราะเขาไม่มีก้านไงฮะเขาไม่มีก้านมันก็เลยไม่สามารถที่จะเอาไปล็อกอะไรได้นะนี่เราใส่หัวตัวนี้ลงไปแล้วมันก็จะอยู่ล็อกตรงนี้พอดีเห็นไหมนี่มันจะอยู่ในล็อกตรงนี้พอดี โดยที่มันจะไม่ขยับเขยื้อนแล้วนะตัวนี้นะมันจะอยู่ล็อกพอดียิ่งเรามีหลายหัวเนี่ยเราใส่ยัดๆกันลงไปเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นตัวค้ำกันแน่นกันนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเราก็เทน้ำลงไปตรงนี้นะนี่นะครับ นี่นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะในสูตรนี้นะครับนะเพราะว่าผมทำมาตลอดนะสูตรนี้ดีที่สุดแล้วที่ว่าผม เอ่อที่ว่าผมทำมา แล้วก็อยากแนะนำนะอยากส่งต่อให้กับท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะนำไปใช้นะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็เหมือนกันฮะวิธีการย่นระยะเวลาจำศีลของเขานะครับอยากให้เขาโตไว งอกไวก็ใช้วิธีนี้แช่น้ำไว้เดี๋ยวไม่นานรากเขาก็จะออกมาเมื่อรากออกมารากเริ่มแก่แล้วก็เอาไปลงกระถางปลูกได้เลยแต่ว่าการงอกตรงนี้อาจจะช้ากว่าหน่อยนึงนะเพราะว่าหนึ่งเขาต้องสร้างรากก่อนตัวเนี้ยแต่ไม่เหมือนตัวนี้ นี่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยหลอดเขาจะขึ้นต่อเนื่องเลย รากออกปุ๊บหลอดขึ้นเลยนะตัวนี้นะนะไม่เหมือนกันกับตัวจำศีลนะครับนะเพราะลักษณะตัวนี้ไม่เหมือนกันเราต้องเข้าใจเขาก่อนนะครับต้องเข้าใจเขาก่อนโอเคนะฮะ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับนะคลิปนี้นะครับนะโอเคครับผม โอเคครับผม ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ ก็ น่าจะ อ่าพอมีข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับนะพอที่จะ อ่าเป็น ความรู้แนวทางได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฮะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรานะครับนะแล้วก็จะได้ทำคลิป ดีๆ นะออกมาแบบต่อเนื่องนะครับนะคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับนะครับนะแล้วก็คลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไรติดตามฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ